สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับดิฉันที่บ้านสวนวิถีพอเพียงค่ะ ดิฉันนางกาญจนาชาลี เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะครอบครัวของดิฉันร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ตอนนี้ครอบครัวดิฉันปลูกผักได้มากกว่า สี่สิบ ชนิดแล้วค่ะดิฉันสิพา เบิ่งโครงการ ผักสวนครัวของดิฉันเนาะค่ะ ตอนนี้ดิฉันสิมาพาชมในมุมของพืชสมุนไพรของดิฉันเนาะค่ะ ดิฉันตอนพืชสมุนไพรนี่ก็สิมีปลูกปลูกขิงเนาะค่ะขิงอันนี้ใส่ใส่ ซุปหน่อไม้ใส่ซุปต่างๆแหละค่ะแซ่บค่ะ อันนี้เป็นขมิ้นเนาะค่ะขมิ้นชัน ค่ะมาทางนี้เนาะค่ะ มาทางนี้ดิฉันสิพาเบิ่งอันนี้เป็นกระชายเนาะค่ะนี่ อันนี้เป็นอือทื่อค่ะอือทื่อนี่หายากเนาะค่ะ อันนี้เป็นหวานไฟภาษาไทยเอิ่นว่าไพร่ค่ะ แล้วก็สิมีถั่วผู้ค่ะก็จะเป็นหน่วยหรอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะทางพุ่นก็จะเป็น ใบเตยอหย่างสิเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะ ป้ากระเจี๊ยบเขียวจะอยู่ทางพุ่นเนาะค่ะ ป้ากระเจี๊ยบเขียว ค่ะ ในมุมนี้ดิฉันจะได้ปลูกพริก ปลูก อ่ากะเพราค่ะผักพริกกะเพราแล้วก็อันนั้นเป็นถั่วเนาะค่ะ ผักอีตู อันนี้เป็นบะเขือเนาะค่ะอันนี้เป็นป้าบะเขือของดิฉันค่ะ แล้วก็ตรงข้างหลังน่ะก็เป็นแค่แดงค่ะทางพุ่นก็จะเป็นมักสีดา มักขามแปร ขิงข่าตะไคร้มีมืดค่ะ ในสวนของดิฉันค่ะทางพุ่นก็จะเป็นบักพร้าวค่ะ ไปทางพุ่นก็จะเป็นบักเฟืองเนาะ บักเฟืองมีทุกอย่างค่ะ มีทั้งบักพร้าวบักหยังมีหลายแนว ค่ะ ตรงมุมนี้ดิฉันก็จะได้ปลูก อันนี้กระเจียวหวานเนาะค่ะ กระเจียวเขาอันนี้เขาเอิ้นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ อันนี้สิปลูกเป็นป้าไปเลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็น กล้วย กล้วยกันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะหวีใหญ่ค่ะ กล้วยสวนนี่หวีใหญ่ อ่ะตตรงนี้ก็จะมีขิงข่าตะไคร้เนาะค่ะ ตะไคร้นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเอิ้นว่า ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวหรือว่าดอกดินเนาะค่ะ กระเจียวดอกดินที่เพิ่นปลูกตามป่าเนาะค่ะที่ได้ปลูกแถวนี้จะเป็นกระเจียวป่าเนาะค่ะ ดอกกระเจียวป่าอันนี้ก็จะเจียวหวานเนาะค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ปลูกได้หลายอย่างกันนาบ่ถั่วแล้วค่ะสิพา ชมผ้าหยังกะสิบ่ท่านได้ทั่วดอกค่ะ แต่ก็แนะนำว่าให้ทุกคนปลูกผักสวนครัวเนาะค่ะ เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเฮาสิบ่อึดอยู่อึดกินเนาะค่ะ ดิฉันก็มีแนวมาฝากซ้ำนี่ละค่ะ ขอบคุณค่ะ